สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับ วันนี้ครับก็จะมาทำตามสัญญานะครับ ในเรื่องของที่จะทำ Google Form นะครับ ในการกรอกฟอร์ม พอกรอกฟอร์มเสร็จแล้วนะครับ LINE Notify ก็แจ้งเตือนเข้ามานะครับ โดยแต่ละคนที่กรอกฟอร์มเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะมีการกรอกคำถามคำตอบใช่ไหมครับ แล้วจะให้ Notify เนี่ยเตือนขึ้นมาโดยมีข้อความที่เป็นคำถามและคำตอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามกี่คำถามก็ตามนะครับ ตัว LINE Notify เนี่ยแหละมันก็จะมาเตือนให้เราเห็นข้อความที่เขาถามและตอบเข้ามาว่าตอบอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ basic เลยนะครับ ที่เป็นการแจ้งเตือนแบบง่าย ๆนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็เลยทำตัวอย่างออกมาให้ดูนะครับ ในตัว Google Form นะครับ เวลาที่เราทำคำถามอะไรก็แล้วแต่นะ เขียนไปจะกี่หน้าก็ตามนะครับ ตรงที่ผมกำลังจะทำให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือผมทำแค่ 2คำถาม เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ขยันในการที่จะสร้างฟอร์มเท่าไหร่นะครับ ก็เลยทำตัวอย่างให้ดูแล้วก็จะทิ้งเรื่องของโค้ดนะครับ ในเรื่องของการแจ้งเตือนใน LINE Notify นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนที่จะได้รู้ตรงนั้นนะครับ ไปดูตัวอย่างก่อนว่าตัวอย่างในการที่จะทำหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ในตอนนี้ที่เห็นหน้าจออยู่นะครับ ก็คือว่าเรากำลังจะทำฟอร์มให้เขากรอกนะครับ ผมก็เลือกมา 2 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกก็คือผมกรอกชื่อนะครับ ผมก็กรอกชื่อเข้าไปนี่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้ผมก็กรอกอะไรก็ได้นะ จริงๆ ผมเขียนไอ้ตรงที่หน้าจอที่เห็นเขียนเล่นๆเนี่ย คือผมกำลังจะเตรียมทำอะไรบางอย่าง แต่มันยังไม่เสร็จ ก็เลยเอาอันนี้ให้น้องคนหนึ่งเขาถามมาก่อนนะครับ ว่าเบื้องต้นทำยังไง ผมก็ผมกรอกไปมั่วๆไปแล้วกันนะครับ พอผมกรอกเสร็จนะครับ ผมก็ส่งเข้าไปนะครับ ไอตัวที่การกรอกเนี่ยมันก็จะถูกวิ่งเข้าไปที่ Google Sheet เนี่ยมันเตือนแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ตอนที่เราส่งเข้าไปนะครับ นี่ก็คือตัวล่าสุดที่เมื่อกี้กรอกนะครับ พอกรอกเสร็จนะครับ มันก็จะเข้าไปเก็บที่ Google Sheet แล้วเสร็จแล้วมันก็ทำการแจ้งเตือนส่ง LINE Notify เข้ามาหาเรานะครับ เพราะว่าผมตั้งเข้ามาหาเรานะ โดยเมื่อกี้มี 2คำถามนะครับ ในคำถามในช่วงอันแรกก็คือมันก็จะเป็น auto ของเจ้าตัวที่เป็น Google Form ก็คือมันจะมีเรื่องของเวลานะครับ ที่มันบันทึก แต่บันทึกตรงเวลาเนี่ยผมปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าเราจะเอาตัววงเล็บที่บอกนะครับ ว่าเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ได้ดูตรงนี้ด้วย เพราะว่าบางครั้งนะครับเวลาที่มันขึ้นเป็นแค่ตัวเลขขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยนะเราอาจจะจำไม่ได้ว่ามันเป็นวันอะไรของใน 1 สัปดาห์นะครับ ก็เลยใส่วันที่เข้ามาด้วยแล้วเดี๋ยวจะมีโค้ดข้างในบอกนะครับ ตามด้วยเวลานะฮะ ส่วนตัวที่เป็นที่อยู่อีเมลเนี่ยเขา รู้สึกว่าเขาจะไม่ให้โชว์มั้งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ นโยบายความเป็นส่วนตัวหรือสักอย่างนี่แหละนะ แล้วคราวนี้ก็เป็นหัวข้อถัดไปนะครับก็คือสิ่งที่ผมกำลังเขียนตัวที่เป็นเงื่อนไขในการตั้งคำถามนะผมก็ใส่แค่ชื่อแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็อะไรสักอย่างลิงก์อะไรก็ได้นะ พอมันเป็นหัวข้อเสร็จปุ๊บบรรทัดถัดมามันจะเป็นคำตอบไอ้จุดดำๆเนี่ยคือคำถาม ถัดมาคือคำตอบจุดดำๆคำถามถัดมาคือคำตอบถ้าเพื่อนๆมีหลายข้อนะมันก็จะเพิ่มไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับในตัวที่เป็นการแจ้งเตือนจาก Notify นะครับแต่ Notify นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆว่า มันจำกัดเรื่องของตัวอักษรในการที่จะส่งเข้ามาหาเรานะครับประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับว่าวิธีการที่เราจะทำอย่างนี้ออกมายังไงนะครับในสิ่งแรกเลยนะครับที่เราต้องเตรียมขึ้นมาก็คือการทำฟอร์มนั่นเองนะฮะ ตอนที่เราจะทำฟอร์มขึ้นมาเราก็ทำหัวข้อตาม สิ่งที่เราอยากจะตั้งคำถามนะครับแล้วก็ให้เขาตอบอะไรยังไงนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราถึงค่อยไป กดที่ดวงตานะพอกดที่ดวงตาเนี่ยจะเป็นการ preview ตัวอย่างนะครับการ preview ตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่านี่คือคำถามของเราจากหน้าฟอร์มนะครับก็จะเป็นประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับพอเรากรอกฟอร์มทุกอย่างเสร็จหมดแล้วเนี่ยนะ มันก็จะทำการเก็บข้อมูลของเรานะครับลงเข้าไปใน Google Sheet นะครับนี่ก็คือตัว Google Sheet เนี่ยเป็นตัวรับข้อมูลจากฟอร์มที่ ให้เขากรอกเข้ามานะครับพอหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเห็นหน้าตาที่จะเป็นประมาณนี้ในการที่จะเก็บข้อมูลเข้ามา พอเก็บข้อมูลเข้ามาเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะเราจะเริ่มทำโค้ดแล้วเราจะเอาโค้ดเข้าไปใส่ใน Google Script นะครับก็คือเราก็เข้าไปที่เครื่องมือนะครับจากนั้นนะครับก็เลือกว่าโปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยพอคลิกเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างของโค้ดนะครับที่จะ เอามาวางนะครับแล้วเดี๋ยวตัวโค้ดตรงนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับจากนั้นค่อยไป copy โค้ดนะแล้วค่อยเอามาใส่ในนี้ นะครับพอใส่ในนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับอย่าลืมเปลี่ยนตัวโทเค็นด้วยนะครับผมจะโน้ตเอาไว้ด้วยว่าเอาโทเค็นใส่ตรงนี้เราก็ไปเอาโทเค็นจาก Notify เข้ามาใส่นะครับ พอเสร็จแล้วนะหัวใจสำคัญของการแจ้งเตือนก็คือการทำ trigger เนี่ยแหละครับ พอทำ trigger นะเราก็ต้องกลับมาเลือกตรงนี้นะครับพอเราวางโค้ดใส่โทเค็นเรียบร้อยนะให้เราเลือกตรงที่มันเป็นเหมือนรูปนาฬิกาเนี่ยนะครับเราคลิกเข้าไปเลยก็คือการเปิด trigger นั่นเองนะครับ เสร็จพอเราเปิด trigger ขึ้นมานะครับเราก็เลือกเพิ่ม trigger เข้ามาเลยพอเลือก การเพิ่ม trigger เข้ามาแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็เซต ค่าตามนี้ได้เลยนะครับก็คือว่าเราจะให้ดูจาก ตัวแผนงานของเรานะครับ จากนั้นนะครับเราก็ค่อยมาเลือกว่า เมื่อเปิดไม่ใช่เมื่อเปิดต้องเลือกว่าเมื่อมีการส่งฟอร์ม แต่พอดีว่าหน้าจอนี้ผมทำผิดพลาดนิดนึงนะครับผมไปแคปหน้าเร็วไปหน่อย ก็เลยเสร็จแล้วก็ไอ้ที่มันแจ้งเตือนทุกวันเนี่ยเราก็เปลี่ยนให้เป็นแจ้งเตือนทันทีนะครับ แค่นั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเราก็ทำงานได้ตามปกติเลยพอมันถึงการส่งฟอร์มมีคนเขียนฟอร์มอะไรเข้ามาเนาะมันก็มีการอัปเดตฟอร์มขึ้นมาปุ๊บ Notify ก็ทำการแจ้งเตือนเราทันทีเลย นี่แหละ สิ่งที่ จะเอามาทำงานนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าที่จะยากเกินไปนะครับจากที่อธิบายไปเนาะ คิดว่าน่าจะเข้าใจในตรงนี้นะครับส่วนถ้าสมมติว่าสงสัยหรือไม่เข้าใจจริงๆนะก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมจากตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับที่อยู่ตรง description ช่องทางติดต่อก็เข้ามาสอบถามได้นะครับว่าทำยังไงหรือยังไงนะครับถ้าอาจจะไม่เข้าใจในจุดนี้นะสำหรับคนที่มือใหม่นะครับ แต่น้องคนนั้นนะครับที่ถามผมมานะครับวันนี้ผมก็ทำตัวอย่างแบบง่ายๆให้แล้วนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้นะครับก็ลองทำฟอร์มขึ้นมาดูแล้วกันนะครับว่าหน้าตาของฟอร์มมันจะเป็นยังไงก็ออกแบบได้เลยว่าเราจะทำเรื่องอะไรแล้วมันก็จะแจ้ง Notify เตือนเราเข้ามาว่ามีคนกรอกฟอร์มชื่อนี้นะเขามีการกรอกฟอร์มอะไรบ้างนะครับประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่อยากจะทำฟอร์ม Google Form แล้วก็ให้ Notify แจ้งเตือนนะครับ ไว้เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับมีเรื่องอะไรอัปเดตหรือมีเรื่องอะไรใหม่ๆหรือเป็นเทคนิคอะไรที่นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะมีเรื่องอัปเดตอีกเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ